เสียงอ่านพระไตรปิฎกฉบับมหามกุฏราชวิทยาลัยชุด 91 เล่ม พิมพ์ปีพุทธศักราช 2525 เล่มที่ 36 หน้า 528 ถึง 534 อนุสติสูตรว่าด้วยอนุสติ 6 และมหานามสูตรว่าด้วยอนุสติของพระอริยสาวก อนุสติสูตรว่าด้วยอนุสติ 6 ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อนุสติฐานะที่ตั้งแห่งความระลึกถึง6นี้ อนุสติฐานะ6เป็นไฉนคือพุทธานุสติระลึกถึงพระพุทธเจ้า 1 ธรรมานุสติระลึกถึงพระธรรม 1 สังฆานุสติระลึกถึงพระสงฆ์ 1 ศีลานุสติระลึกถึงศีลที่ตนรักษา 1 จาคานุสติระลึกถึงการบริจาคของตน 1 เทวตานุสติระลึกถึงเทวดาและธรรมที่ทำให้เป็นเทวดา 1 นี้แหลภิกษุทั้งหลาย อนุสติฐานะ 6 จบอนุสติสูตรที่ 9 อรรถกถาอนุสติสูตรพึงทราบวินิจฉัยในอนุสติสูตรที่ 9 ดังต่อไปนี้ บทว่าพุทธานุสติได้แก่ อนุสติมีพระพุทธคุณเป็นอารมณ์แม้ในบททั้งหลายที่เหลือก็มีนัยยะนี้เหมือนกันจบอรรถกถาอนุสติสูตรที่ 9 มหานามสูตรว่าด้วยอนุสติของพระอริยสาวก สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณนิโคธารามใกล้กรุงกบิลพัสแคว้นสักกะ ครั้งนั้นแลเจ้าศากยะพระนามว่ามหานามะ ได้เสด็จเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าถึงที่ประทับ ถวายบังคมแล้วประทับนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นแล้วได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอริยสาวกผู้ได้บรรลุทราบชัดพระศาสนาแล้วย่อมอยู่ด้วยวิหารธรรมชนิดไหนเป็นส่วนมากพระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าดูก่อนมหานามะ อริยสาวกผู้ได้บรรลุผลทราบชัดพระศาสนาแล้วย่อมอยู่ด้วยวิหารธรรมนี้เป็นส่วนมากคืออริยสาวกในพระศาสนานี้ย่อมระลึกถึงพระตถาคตเนืองเนืองว่าแม้เพราะเหตุนี้เหตุนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นเป็นพระอรหันต์ตรัสรู้เองโดยชอบทรงถึงพร้อมด้วยวิชชาและจรณะเสด็จไปดีแล้วทรงรู้แจ้งโลกเป็นสารถีฝึกบุรุษที่ควรฝึกไม่มีผู้อื่นยิ่งกว่าเป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายเป็นผู้เบิกบานแล้วเป็นผู้จำแนกธรรม ดูก่อนมหานามะ สมัยใดอริยสาวกย่อมระลึกถึงพระตถาคตเนืองเนือง สมัยนั้น จิตของพระอริยสาวกนั้นย่อมไม่ถูกราคะกลุ่มรุมไม่ถูกโทสะกลุ่มรุมไม่ถูกโมหะกลุ่มรุมย่อมเป็นจิตดำเนินไปตรงทีเดียวก็อริยสาวกผู้มีจิตดำเนินไปตรงเพราะปารภพระตถาคต ย่อมได้ความรู้อัตถะย่อมได้ความรู้ธรรมย่อมได้ความปราโมทย์อันประกอบด้วยธรรมเมื่อปราโมทย์แล้วย่อมเกิดปีติเมื่อมีใจประกอบด้วยปีติกายย่อมสงบผู้มีกายสงบแล้วย่อมเสวยสุขเมื่อมีสุขจิตย่อมตั้งมั่นดูก่อนมหานามะนี้อาตมาภาพกล่าวว่าอริยสาวกเป็นผู้ถึงความสงบเรียบร้อยอยู่ในเมื่อหมู่สัตว์ยังไม่สงบเรียบร้อยเป็นผู้ไม่มีความพยาบาทอยู่ในเมื่อหมู่สัตว์ยังมีความพยาบาทเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยกระแสธรรมย่อมเจริญพุทธานุสติดูก่อนมหานามะอีกประการหนึ่งอริยสาวกย่อมระลึกถึงพระธรรมเนืองเนืองว่าพระธรรมอันพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสดีแล้วอันผู้บรรลุจะพึงเห็นเองไม่ประกอบด้วยการควรเรียกให้ดูควรน้อมเข้ามาอันวิญญูชนจะพึงรู้เฉพาะตนดูก่อนมหานามะ สมัยใดอริยสาวกย่อมระลึกถึงพระธรรมเนืองเนืองสมัยนั้นจิตของอริยสาวกนั้นย่อมไม่ถูกราคะกลุ่มรุมไม่ถูกโทสะกลุ่มรุมไม่ถูกโมหะกลุ่มรุมย่อมเป็นจิตดำเนินไปตรงทีเดียวก็อริยสาวกผู้มีจิตดำเนินไปตรงเพราะปารภพระธรรมย่อมได้ความรู้อัตถะย่อมได้ความรู้ธรรมย่อมได้ความปราโมทย์อันประกอบด้วยธรรมเมื่อปราโมทย์แล้วย่อมเกิดปีติเมื่อมีใจประกอบด้วยปีติกายย่อมสงบผู้มีกายสงบแล้วย่อมเสวยสุขเมื่อมีสุขจิตย่อมตั้งมั่นดูก่อนมหานามะนี้อาตมาภาพกล่าวว่าอริยสาวกเป็นผู้ถึงความสงบเรียบร้อยอยู่ในเมื่อหมู่สัตว์ยังไม่สงบเรียบร้อยเป็นผู้ไม่มีความพยาบาทอยู่ในเมื่อหมู่สัตว์ยังมีความพยาบาทเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยกระแสธรรมย่อมเจริญธรรมานุสติดูก่อนมหานามะอีกประการหนึ่งอริยสาวกย่อมระลึกถึงพระสงฆ์เนืองเนืองว่าสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นผู้ปฏิบัติดีแล้วเป็นผู้ปฏิบัติตรงแล้วเป็นผู้ปฏิบัติเพื่อญายธรรมเป็นผู้ปฏิบัติชอบนี้คือคู่บุรุษสี่บุรุษบุคคลแปดนั่นคือสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นผู้ควรของคำนับควรของต้อนรับควรของทำบุญ ควรกระทำอัญชลีเป็นนาบุญของโลกไม่มีนาบุญอื่นยิ่งไปกว่าสมัยใดอริยสาวกย่อมระลึกถึงพระสงฆ์เนืองเนืองสมัยนั้นจิตของอริยสาวกนั้นย่อมไม่ถูกราคะกลุ่มรุมไม่ถูกโทสะกลุ่มรุมไม่ถูกโมหะกลุ่มรุมย่อมเป็นจิตดำเนินไปตรงทีเดียว ก็อริยสาวกผู้มีจิตดำเนินไปตรงเพราะปารภพระสงฆ์ย่อมได้ความรู้อัตถะย่อมได้ความรู้ธรรมย่อมได้ความปราโมทย์อันประกอบด้วยธรรมเมื่อปราโมทย์แล้วย่อมเกิดปีติเมื่อมีใจประกอบด้วยปีติกายย่อมสงบผู้มีกายสงบแล้วย่อมเสวยสุขเมื่อมีสุขจิตย่อมตั้งมั่นดูก่อนมหานามะนี้อาตมาภาพกล่าวว่าอริยสาวกเป็นผู้ถึงความสงบเรียบร้อยอยู่ในเมื่อหมู่สัตว์ยังไม่สงบเรียบร้อยเป็นผู้ไม่มีความพยาบาทอยู่ในเมื่อหมู่สัตว์ยังมีความพยาบาทเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยกระแสธรรมย่อมเจริญสังฆานุสติ ดูก่อนมหานามะอีกประการหนึ่งอริยสาวกย่อมระลึกถึงศีลของตนเนืองๆที่ไม่ขาดไม่ทะลุไม่ด่างไม่พร้อยเป็นไทยอันวินยูชนสรรเสริญอันตัณหาทิฏฐิไม่ยึดถือเป็นไปพร้อมเพื่อสมาธิดูก่อนมหานามะสมัยใดอริยสาวกย่อมระลึกถึงศีลของตนเนืองๆสมัยนั้นจิตของอริยสาวกนั้นย่อมไม่ถูกราคะกลุ่มรุมไม่ถูกโทสะกลุ่มรุมไม่ถูกโมหะกลุ่มรุมย่อมเป็นจิตดำเนินไปตรงทีเดียวก็อริยสาวกผู้มีจิตดำเนินไปตรงเพราะปารภศีลย่อมได้ความรู้อัตถะย่อมได้ความรู้ธรรมย่อมได้ความปราโมทย์อันประกอบด้วยธรรมเมื่อปราโมทย์แล้วย่อมเกิดปีติเมื่อมีใจประกอบด้วยปีติกายย่อมสงบผู้มีกายสงบแล้วย่อมเสวยสุขเมื่อมีสุขจิตย่อมตั้งมั่นดูก่อนมหานามะนี้อาตมาภาพกล่าวว่าอริยสาวกเป็นผู้ถึงความสงบเรียบร้อยอยู่ในเมื่อหมู่สัตว์ยังไม่สงบเรียบร้อยเป็นผู้ไม่มีความพยาบาทอยู่ในเมื่อหมู่สัตว์ยังมีความพยาบาทเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยกระแสธรรมย่อมเจริญศีลานุสติ ดูก่อนมหานามะอีกประการหนึ่งอริยสาวกย่อมระลึกถึงการบริจาคของตนเนืองๆว่าเป็นลาภของเราหนอเราได้ดีแล้วหนอคือเมื่อหมู่สัตว์ถูกมลทินคือความตระหนี่กุ้มรุมเรามีใจปราศจากมลทินคือความตระหนี่อยู่ครองเรือนเป็นผู้มีจาคะอันปล่อยแล้วมีฝ่ามืออันชุ่มหมายถึงคอยหยิบของบริจาคยินดีในการเสียสละควรแก่การขอ ยินดีในการจำแนกทานดูก่อนมหานามะสมัยใดอริยสาวกย่อมระลึกถึงการบริจาคเนืองๆสมัยนั้นจิตของอริยสาวกนั้นย่อมไม่ถูกราคะกลุ่มรุมไม่ถูกโทสะกลุ่มรุมไม่ถูกโมหะกลุ่มรุมย่อมเป็นจิตดำเนินไปตรงทีเดียวก็อริยสาวกผู้มีจิตดำเนินไปตรงเพราะปารภจาคะย่อมได้ความรู้อัตถะย่อมได้ความรู้ธรรมย่อมได้ความปราโมทย์อันประกอบด้วยธรรมเมื่อปราโมทย์แล้วย่อมเกิดปีติเมื่อมีใจประกอบด้วยปีติกายย่อมสงบผู้มีกายสงบแล้วย่อมเสวยสุขเมื่อมีสุขจิตย่อมตั้งมั่นดูก่อนมหานามะนี้อาตมาภาพกล่าวว่าอริยสาวกเป็นผู้ถึงความสงบเรียบร้อยอยู่ในเมื่อหมู่สัตว์ยังไม่สงบเรียบร้อยเป็นผู้ไม่มีความพยาบาทอยู่ในเมื่อหมู่สัตว์ยังมีความพยาบาทเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยกระแสธรรมย่อมเจริญจาคานุสติดูก่อนมหานามะอีกประการหนึ่งอริยสาวกย่อมเจริญเทวตานุสติหมายถึงความระลึกถึงเทวดาเนืองๆว่าเทวดาเหล่าจาตุมหาราชมีอยู่เทวดาเหล่าดาวดึงส์มีอยู่เทวดาเหล่ายามามีอยู่เทวดาเหล่าดุสิตมีอยู่ เทวดาเหล่านิมมานรดีมีอยู่เทวดาเหล่าปรนิมมิตวสวัสดีมีอยู่ เทวดาเหล่าพรหมกายิกามีอยู่เทวดาที่สูงกว่าเหล่าพรหมนั้นมีอยู่ เทวดาเหล่านั้นประกอบด้วยศรัทธาเช่นใดจุติจากโลกนี้แล้วอุบัติในเทวดาชั้นนั้นศรัทธาเช่นนั้นแม้ของเราก็มีอยู่เทวดาเหล่านั้นประกอบด้วยศีลเช่นใดจุติจากโลกนี้แล้วอุบัติในเทวดาชั้นนั้นศีลเช่นนั้นแม้ของเราก็มีอยู่เทวดาเหล่านั้นประกอบด้วยสุตะเช่นใด จุติจากโลกนี้แล้วอุบัติในเทวดาชั้นนั้นสุตะเช่นนั้นแม้ของเราก็มีอยู่เทวดาเหล่านั้นประกอบด้วยจาคะเช่นใดจุติจากโลกนี้แล้วอุบัติในเทวดาชั้นนั้น จาคะเช่นนั้นแม้ของเราก็มีอยู่ เทวดาเหล่านั้นประกอบด้วยปัญญาเช่นใด จุติจากโลกนี้แล้วอุบัติในเทวดาชั้นนั้น ปัญญาเช่นนั้นแม้ของเราก็มีอยู่ดูก่อนมหานามะสมัยใดอริยสาวกย่อมระลึกถึงศรัทธาศีลสุตะจาคะและปัญญาของตนและของเทวดาเหล่านั้นเนืองๆสมัยนั้นจิตของอริยสาวกนั้นย่อมไม่ถูกราคะกลุ่มรุมย่อมไม่ถูกโทสะกลุ่มรุมย่อมไม่ถูกโมหะกลุ่มรุมย่อมเป็นจิตดำเนินไปตรงทีเดียว ก็อริยสาวกผู้มีจิตดำเนินไปตรงเพราะปารภเทวดา ย่อมได้ความรู้อัตถะ ย่อมได้ความรู้ธรรม ย่อมได้ความปราโมทย์อันประกอบด้วยธรรม เมื่อได้ความปราโมทย์แล้วย่อมเกิดปีติ เมื่อมีใจประกอบด้วยปีติ กายย่อมสงบ ผู้มีกายสงบแล้วย่อมเสวยสุข เมื่อมีสุข จิตย่อมตั้งมั่น ดูก่อนมหานามะ นี้อาตมาภาพกล่าวว่า อริยสาวกเป็นผู้ถึงความสงบเรียบร้อยอยู่ ในเมื่อหมู่สัตว์ไม่สงบเรียบร้อย เป็นผู้ไม่มีความพยาบาทอยู่ ในเมื่อหมู่สัตว์ยังมีความพยาบาทกันอยู่ เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยกระแสธรรม ย่อมเจริญเทวตานุสติ ดูก่อนมหานามะ อริยสาวกผู้ได้บรรลุผล ทราบชัดพระศาสนาแล้ว ย่อมอยู่ด้วยวิหารธรรมนี้เป็นส่วนมาก จบมหานามสูตรที่10 อรรถกถามหานามสูตร พึงทราบวินิจฉัยในมหานามสูตรที่10ดังต่อไปนี้ บทว่า มหานาโม ได้แก่เจ้าศากยะองค์หนึ่ง ผู้เป็นพระราชโอรสแห่งพระเจ้าอาของพระทศพล บทว่า เยนะภควาเตนุปสังกมิ ความว่าเท้าเธอเสวยพระกยาหารเช้าแล้ว ห้อมล้อมไปด้วยทาสและบริวารชน ให้คนถือเอาของหอมและระเบียบเป็นต้น แล้วได้เสด็จไปในที่ที่พระบรมศาสดาประทับอยู่ พระอริยสาวกชื่อว่าอาคตะพโล เพราะมีอริยผลมาถึงแล้ว ชื่อว่าวิญญาตสาสโน เพราะมีคำสอนคือสิกขาสามอันท่านรู้แจ้งแล้ว พระราชาเจ้าศากยะพระนามว่ามหานามะนี้ เมื่อจะทูลถามว่าข้าพระองค์ทูลถามถึงวิหารธรรมอันเป็นที่อาศัยของพระโสดาบัน ดังนี้จึงกราบทูลอย่างนี้ บทว่าเนวัสสะ ราคะปริยุทธิตัง ความว่าจิตของพระอริยสาวกนั้นไม่ถูกราคะที่เกิดขึ้นรุมรึงไว้ บทว่าอุชุคตัง ความว่าจิตของพระอริยสาวกนั้นดำเนินไปตรงในพุทธานุสติกรรมฐาน บทว่าตถาคตัง อารัพภะ ได้แก่ปารภพระคุณของพระตถาคตเจ้า บทว่าอัตถเวทัง ได้แก่ปีติและปราโมทย์ที่เกิดขึ้นอาศัยอรรถกถา บทว่าธัมมเวทัง ได้แก่ปีติและปราโมทย์ที่เกิดขึ้นอาศัยบาลี บทว่าธัมมูปสันหิตัง ได้แก่ปีติและปราโมทย์ที่เกิดขึ้นอาศัยทั้งพระบาลีและอรรถกถา บทว่าปมุทิตัสสะความว่าแก่ผู้ที่ปราโมทย์แล้วด้วยความปราโมทย์สองอย่างบทว่าปีติชายติความว่าปีติห้าอย่างย่อมบังเกิด บทว่ากายโยปัสสัมพติความว่าทั้งนามกายทั้งกรัชกายย่อมสงบระงับด้วยธรรมเป็นเครื่องสงบระงับซึ่งความกระวนกระวาย บทว่าสมาธิยติความว่าย่อมตั้งมั่นโดยชอบในอารมณ์ บทว่าวิสมคะตายะปชายะความว่าในสัตว์ทั้งหลายผู้ถึงความไม่สงบเพราะราคะโทสะและโมหะ บทว่าสมัปปตโตความว่าเป็นผู้ถึงความสงบสม่ำเสมอ บทว่าสัพยาปัจชายะแปลว่าผู้มีทุกข์ร้อนบทว่าธรรมโสตังสมาปันโนความว่าเป็นผู้ถึงกระแสธรรมกล่าวคือวิปัสสนาบทว่าพุทธานุสติงภาเวติความว่า ย่อมเพิ่มพูนคือเจริญพุทธานุสติกรรมฐานในบททั้งปวงพึงทราบความโดยนัยยะนี้ เจ้าศากยะมหานามะทูลถามถึงวิหารธรรมเป็นที่อาศัยของพระโสดาบันด้วยประการดังพรรณนามาฉนี้ แม้พระบรมศาสดาก็ตรัสวิหารธรรมเป็นที่อาศัยของพระโสดาบันนั้นแหละแก่ท้าวเธอด้วยประการฉนี้ในพระสูตรนี้จึงเป็นอันตรัสถึงพระโสดาบันอย่างเดียวเท่านั้นฉนี้แล จบอรรถกถามหานามสูตรที่10